สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ทาบกิ่งชวนชมนะครับ ซึ่ง ชวนชมที่เห็นอยู่ข้างหลังก็คือการ ทั้งนั่งแท่นทั้งทาบกิ่งนะครับ นำกิ่งนำกิ่งแต่ละต้นแต่ละสีมาผสมกัน สีแดงผสมสีขาวสีขาวผสมสีแดงนะครับ ด้วยการทาบกิ่ง คือ การนั่งแท่นก็ ดีอย่างนะครับ คือ เอาเฉพาะ ส่วนที่เป็นตาของเขามานั่งแท่นนะครับ แต่ที่ทาบกิ่งเพราะว่าเอาทั้งยอดเลยนะครับ ยอดปลายมันเรามาผสมมาติดอีกต้นหนึ่ง นะครับ โดยการทาบกิ่งนะครับ เหมือนเรา ทาบกิ่งพวกต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็นำมาทำแบบชวนชมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ มาดูครับว่าทำยังไง การทาบกิ่งครับ อันดับแรกเลย เราจะทาบตรงนี้นะครับ เฉือนตรงนี้ออก ปาดลงไปนิดนึงครับ เฉือนลงไปนิดนึง ทีนี้ เฉือนตัวนี้ลงมาครับ แบบนี้ครับ นี่ครับให้ขาดออกอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ หาเหลี่ยมหามุมครับทาบรอยแผลครับ ทาบรอยแผลที่เราจะเฉือนกิ่งนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้น ก็ เฉือนกิ่งนี้ครับ นี่ครับ รอให้ยางเขาหมดก่อนครับ นี่ครับเราจะได้แผลสองแผล เท่ากันแบบนี้นะครับ เท่ากันยัง กะให้พอดีกันนะครับ นี่ครับถุงก๊อบแจ๊บ เราก็เฉือนเอามุม มุมหูหิ้วออกมานะครับ ออกมาข้างหนึ่ง มันก็จะได้เป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะครับ เอามารัด แต่แล้วก็เอากิ่งเราที่จะมาทาบวางเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ เทปพันครับ ใบเบยไม่ต้องตัด พันให้แน่นเลยครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ถุงพลาสติก อันนี้มันเล็กไปนะครับ ต้องหาถุงใหญ่กว่านี้ครับ คุมเพื่อป้องกันคายน้ำ แบบนี้แล้วก็ รัดครับ ไปหนึ่งต้นครับ ครับสิบวันผ่านไปนะครับสำหรับการทาบกิ่งนะครับ ตัวนี้ดอกสีแดง กิ่งสีขาวนะครับมาดูครับ สิบวันผ่านไป เอาถุงพลาสติกที่ครอบไว้ออกก่อนนะครับ จะมาดูบาดแผล สิบวันนะครับ แอนแอนสิบวันผ่านไป แอนแอน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร มาดูครับบาดแผล สิบวัน บาดแผลสิบวันนะครับแนบสนิท ยอดก็ ใบก็ยังเหลือ สังเกตรอยที่เฉือนนะครับรอยที่เฉือนกับรอยที่บากลงไปนะครับเพื่อเอามาประกบกันเนี่ยพยายามให้มัน นะครับใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ระหว่าง กิ่งที่เอามาทาบกับกิ่งหลักนะครับ มันจะได้แนบสนิทมันจะได้เป็นก้านเดียวกันนะครับ การทาบกิ่งนะครับ เฉือนกิ่งมาแล้วก็ บากเป็นริมลงไปนะครับเพื่อจะเอาตัวนี้มา ทำแบบนี้นะครับสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็เอาลงไปในร่องนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ ถุงกอบแก๊ปรัดนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดถุงกอบแก๊ปมารัดนะครับ นี่ครับบากริมลงไปนะครับแล้วก็เอานี่ไปฝังด้านข้างนะครับ ก็จะได้แบบนี้ มาดูกันครับว่า จะสำเร็จหรือไม่นะครับ กับผลการทาบกิ่งนะครับ ก็ มีติดบ้างไม่ติดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ บางทีกิ่งอ่อนอ่อนเกินไปกิ่งแก่เกินไปนะครับ อันนี้ก็ติดนะครับ ติดเรียบร้อย นะครับ กิ่งนี้ก็ ติดเรียบร้อยนะครับทาบกิ่ง แตกยอดเรียบร้อยนะครับ ทาบกิ่งแบบง่ายๆเลย ตัดแปะ นะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็ยังไม่ได้ถอดถุงนะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็ นี่ครับ กำลัง แตกยอด กำลังแตกยอดนะครับ กิ่งนี้ก็ ยังไม่มียอดกำลังแตกยอดอ่อน ส่วนกิ่งนี้ไม่สำเร็จ นะครับไม่สำเร็จแห้ง นี่ครับ มันแห้งไปเลยนะครับ บางทีกิ่งที่มันไม่สมบูรณ์นะครับ พอไม่สมบูรณ์มันก็ ไม่ติด นะครับ ก็สรุปได้ว่าการทาบกิ่งก็ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ได้บ้างเสียบ้างก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันเป็นของของเราเองก็ไม่ได้ซื้อได้หาอะไรมากมายครับแค่เอามาผสมกันเอาสี ขาวผสมสีแดงอะไรประมาณนี้หรือว่าดอกสองชั้นผสมกับชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ทดลองทำดูเล่นๆครับ เพราะว่ามันมีหลายต้นอยู่ที่บ้าน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ